สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะ ในเสาร์วันพุธที่ เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อยู่ที่ตลาดบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ ตลาดเปิดทุกวันพุธค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิงอ่าบรรยากาศการซื้อขายของตลาดนะคะ ว่าราคางัวเขาขยับไปเนาะมื้อนี้ไปเบิ่งกันค่ะ พี่น้องแล้วขอแล้วนำไปเนาะค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไหร่เนาะจ้านี่
ตัวแปดสิบครับแม่ลูก
โอ้แม่ลูกแปดสิบค่ะ
ครับส่วนธรรมชาติทั้งนั้นลูก
โอ้หัวโลนธรรมชาตินั่นนี่ค่ะ
เย่หกแปดครับ
ลูก เค เอฟ หกแปด
สองเดือนกว่า
ลูกสาวด้วยเนาะ
ครับผมสองเดือน
ลูกสาว เค เอฟ หกแปด สองเดือนกว่าค่ะ
ครับ เอาลูกแรก
โอ้ลูกแรกนะคะ
แม่นหล่นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูก
โหลนธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกอู้ลูก
แม่ตัดฟองพอดีมือ
ลูกงามค่ะค่ะ
ร้อยสี่สิบบวก
สูงร้อยสี่สิบบวกนะคะ
แมนประกัน
ลูกสองเดือนกว่าประกันตำนี้ค่ะ ลูกเคฟหกแปดนะคะนี่เบิ้งเนื้อหนัง
แมน
อึ้งจึงเลย โอ้ยงามค่ะ สูงร้อยสี่สิบกว่านะคะ
ครับผม
โหลนธรรมชาติ
แมน
สีดีค่ะ สีงาม เหลี่ยมมองมองเนื้อหนังดีเนาะค่ะ
ครับเนื้อหนังดีครับเลิก
ว่ามีตำหนิประกันตำหนิ
อ้างประกันแบบนี้ทุกอย่าง
ค่ะ
ในราคาพร้อมส่งครับแปดหมื่น
อืมได้ราคาพร้อมส่งอีกราคานี่ต่อรองได้พร้อมนะคะ
นะครับต่อต่อได้ต่อ แมนครับผม
โอ้ส่งจะกิโลเนาะจ้ะนี่
ผมยอดทุดเขียดหมดละ
โอ้ <laughs> ส่งจนจุดแก่นะคะ
จะว่าโบที่กันหมดละ
โอ้ฝากเบอร์โทรเนี่ยจ้ะ
ศูนย์เก้าสาม
ย้อนเส ศูนย์เก้าสามค่ะ
หนึ่งสอง
อ่ะ
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสองค่ะ
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกค่ะ
ครับผม
อ่า ห้อยยังเนาะค่ะ
ไออัดครับ
ห้อยอัดนะคะ
ครับผม
อ่าผู้ใดสนอกสนใจโทรมาหาหอยอัดแล้วได้นะคะอ่าแปดหมื่นแม่ลูกลูกเคเอฟหกแปดสองเดือนต่อรองใดแม่ลูกแรกนะคะ
ครับต่อรองได้ ครับผม
สีงามอ้างดีบ่มีตำหนิหล่นธรรมชาติพร้อมค่ะค่ะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณค่ะตัวนี้งามค่ะ เด็กตา
มันจะเอาเงินของมันนี่มัน
ตัวนี้ก็งาม ง้อผนอมตัวนี้ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีลูก
พ่อเปิดไปเท่าไดนี่
เออจังซี่นี่แม่
เปิดสิบเอ็ดหา
บ่แม่นว่าบ่ซื้อเด้ซื้อ
เปิดสิบเอ็ดหานะคะ
ครับ
ท้องแล้วเป็นบ่นี่ตัวนี้
ห้องสามเดือน
ท้องสามเดือนท้องยังไว้นะคะ
แต่มันซื้อจะหลายมันบ่นำเงินเป็นล้านมาซื้อ
ห้องเคเอ็มหกแปด
ท้องเคเอฟหกแปดมีใบมีหลอดครบ
มันก็ซื้อบ่ได้
ครับครับ
นะพ่อ อันเพิ่นก็เป็นขั้นไหนนี่เลย โตเพิ่นไหมค่ะเป็น
อ๋อ ลูกลูกซีไว้
ลูกซี่วายค่ะ
ครับ
ลูกสาวซี่วายนะคะท้องเคเอฟหกแปดสามเดือนแล้ว
สามเดือน
ค่ะเบิ้งพ่วงหางเลยค่ะ
อ่างาม
หางงามก็หางงามค่ะอันมีมีงัวอยู่นี่ตัวหนึ่งหนูเลยประกาศไปทายกันฟังนั้น
ใช่
อ่านะคะนี่ค่ะ
อย่างมาพี่
เดี๋ยวพอเราสิพานยางน้ำไปค่ะ นี่ค่ะ พวงหางดีกกหางสวยค่ะสีงามค่ะ
ครับ หางงาม หางหัวใหญ่ดี
อืมหางอัวใหญ่ดีพอแล้วว่า
นอกงามเขานอกดี
เขานอกดีพร้อมค่ะ นี่ค่ะ เมืองไกลๆยืนกับสวยค่ะถ่วงทาการยืนกับงามเนาะค่ะพ่อ
งาม ครับครับ
สูงอยู่เท่าใดนี่ค่ะ
โอ้แต่วัดไหมลูก
อืมเมืองข่าวๆก็จะมาร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ค่ะ
ครับประมาณนี้แหละครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกพ่อมีจักโตมือนี่
แล้วเอาว่าสองครับ
ใส่ตัวหนึ่ง
นี่
นี่บ่ อืม อืมนี่ค่ะตัว จ้า ค่ะ ตัวนี้เปิดไปเท่าไรแล้วพ่อ
ไม่ได้หกเก้า
หกสิบเก้า
ครับ เอฟหนึ่ง
อืม เอฟ หนึ่งตัวเคยอาจจะเคยเป็นลัมปีนบ่พ่อนี่แม่นบ่
เคยเคยเป็นแล้วครับ
เคยเป็นหายแล้วนะคะ
หายแล้ววันนี้ โอ้เป็นแล้วเลยยังดีเขาว่ามันจะไม่เป็นอีก
อ๋อมีภูมิต้านทานบ่พ่อ <laughs> นี่ค่ะนาสวยค่ะลูกสาวยังบ่นี่
ครับ
เอฟ หนึ่ง เอ
ลูกซีไว้นี่ก็อะไร
ลูกซี วาย เอฟ หนึ่งนะคะโอ้ฟังนี่ย้อนแสงมาฟังนี่บ่ได้
โบดคอดำปึดเลย
เนี่ยค่ะคอ
คองาม
คองาม ค่ะนี่ค่ะเบื้องเบื้องเต็มโตนะคะนี่ค่ะ พอราคานี่กับราคาต่อรองได้ที่เราเนาะ
ครับเดี๋ยวตัวร่องนี่คือเขาลูก
ค่ะ พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หกค่ะ
สองหกสามครับ
เจ็ดสองหกสามค่ะ
หกสองหกสาม
อ๋อหกสองหกสามพ่อหนอมวัวงาม
ครับ หัวหน้าน้องงาม
ค่ะ พ่อหนอมวัวงามเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อได้เราได้นะคะต่อรองได้พร้อมนะคะ
โทรมาเลยครับ อยู่บ้านมีตำบลโขวนะครับ
โอ้อยู่บ้านมีตำบลขวาวนะคะ
เลยหม้อเกษตรไปเลย
เลยมอเกษตรไปค่ะผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาพ่อแล้วได้นะคะพ่อ
โทรเลยครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆนะพ่อขอบคุณค่ะ
ครับครับ ที่ลาบ้านใช่ลูก
บ้านหนูอยู่ร้อยเอ็ดจ้ะพ่อ
อืม
งัวไผ่นอตัวนี้
เจ้าของมันไปใส่บุ
อ๋อนี่ค่ะเจ้า
ไม่นุ่น
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ค่ะงัวตัวนี้ ตัวนี้ก็งามค่ะ เพิ่นอาจจะเอามาสองตัวนี้อันนี้เบิ่งความงามซื้อๆก็ได้ค่ะบ่ฮู้ราคาเพิ่นเนาะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ตัวนี้ อืมงามอยู่ค่ะงามทั้งสองตัวเลย แต่ว่าเพิ่งพอพันธุ์ตัวนี้
ถามหาอยู่เลย
อันถามคาแล้วเนี่ยแพง
อืมนี่ค่ะนี่นี่ นี่พอพันธุ์นะคะตัวนี้
ช่วยไหม
โอ้พอพันธุ์ของไผ่เนาะนี่
พอครับ
ของของไผ่เนาะค่ะ
หกหมื่นห้า
หกหมื่นหาของพ่อบ่ โอ้ตัวนี้หกหมื่นหางวดจักปีแล้วพ่อ
แปด
ฮะ
เอาเลขโทรบ่
บ่อันงวดจักปีแล้ว
งวดสิบแปดเดือน
อ๋องวดสิบแปดเดือนสูงนี่ประมาณร้อยหกสิบได้อยู่ดอกเนาะพ่อ
ร้อยหกสิบได้
อืมงามคักเนาะ หกหมื่นหานะคะตัวนี้ อู้เบิ้ง เบิ้งขาเด้อ ขาใหญ่ขาแข้งขาใหญ่แห้ง โอ้
ท่านเลยทับ
พวกท่านเคยทับเนาะพ่อ
กำลังสี่
อืม
กำลังสิ ขึ้นกำลังสิใช้ได้
กำลังสิใส่งานได้ผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์จ่าฝูงเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวหนูสิเบิ่งภาพเบิ่งหนาเพิ่นเนาะ
เบิ่งหน้ามัน
โอ้แข้งขาใหญ่แห้งเด้อหนังดี ลูกยังเนาะพ่อนี่
ลูกไอ้ทศพล
โอ้ลูกทศพลค่ะลูกลูกลูกชายทศพล โอ้หนางามค่ะ
เฮ้ย
พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า ค่ะงามค่ะค่ะสี สีดีหนางามค่ะลูกชายทศพลปีแปดเดือนนะคะ อืม พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
พอดีอยู่ครับที่สิบแปดไป
ฝากเบอร์โทรนะพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกสอง ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสอง
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสองค่ะ
เอ่อศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสองสามเก้าสองแปด
สามเก้าสองแปดพ่อยังนะจ้า
จะเทียนเหรอ
พ่อเสถียรค่ะงัวอยู่ใส่เนาะพ่อ
โยนอยู่ว่าปีครับ
อยู่ว่าปีทรงจากกิโลพ่อนี่
ไอ้นี่สามสิบอ่ะ
ทรงสามสิบกิโลนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อแล้วใดนะคะพ่อเทียนงัวอยู่ว่าปีทรงสามสิบกิโลเนาะพ่อเนาะราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆนะพ่อขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะหกสิบห้านะคะพอพันจ่าฝูงลูกชายทศพลรอๆแข้งขาใหญ่ดีแห้งเด้อ อันนี้เปิดไปเท่าไหร่นะจ๊ะนี่งอพี่บ่
เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ดแม่ลูก
ครับแม่ติดท้อง
แม่ท้องหรอบ่
ครับท้องแล้วครับ
ท้องยังค่อยค่ะ
ท้องล็อกกี้ครับผม
โอ้แม่ผสมล็อกกี้ไว้แล้วเนาะค่ะลูกลูกคนนี้เดี๋ยวมีใบมีหลอดป่ะนี่
บ่มีครับตัวนี้ครับ
โอ้แต่ว่างามเนาะช่วงงาม ลูกจักลูกจักเดือนแล้วค่ะ
ลูกประมาณหกเดือนครับ
ลูกหกเดือนอืมลูกลูกลูกผสมขางวานไปบ่
น่าจะแม่นแหละครับ ติดมาน้ำ
<laughs> แต่ แต่ว่าช่วงใดโค้งสางใดนะลูก อืมหน้าก็งามอยู่ แต่ว่าแม่นี่ผสมแล้วล็อกกี้
ครับติดทองตรวจทองแล้วครับ
ตัวท้องแล้วจักเดือนแล้วบุนี่
สีเข้าสามเดือนครับ
โอ้ตัวท้องแล้วสิเข้าสามเดือนแล้วนะคะตัวนี้ รับประกันทองเนาะพี่เนาะ
ครับผมประกันทอง
พี่ฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสองค่ะ
สี่สามสี่
สี่สามสี่ค่ะ
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผม
ห้าหนึ่งเก้าสองค่ะพี่ยังเนาะจ้า
พัดครับผม
พี่ทัดหัวอยู่ใสพี่
เมืองเข้าเนี่ยแหละครับ
เมืองเมืองสารคามเฮานี่เนาะค่ะเนาะอ่าผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพี่ทัดได้เจ็ดสิบเจ็ดได้เนาะพี่
เจ็ดสิบเจ็ดส่งฟรีพร้อมครับผม
ส่งฟรีส่งฟรีจากกิโลเนาะ
ฟรีอีสานครับ
โอ้ฟรีทั่วอีสานเลยบ่
ครับผม
ป้าเจ็ดสิบเจ็ดส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะคะ
ครับผม
แต่แม่เพิ่นสิขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยเนาะ
ครับลูกมันมันยังมาทันเซานมเลย
ลูกท่านได้เศร้านมแต่ก็สมแล้วพร้อมอืมแสดงว่าให้ลูกที่ดีแห้งเนาะ พี่ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะมันๆนะค่ะ
หกหมื่นห้า
แม่ย่างดี
แม่
อืม คืองามค่ะ อือ เป็นเบิงงัวอยู่ค่ะ แต่ว่างามค่ะ เป็นกำลังต่อกันอยู่
ผมประกันเนี่ยครับโมเมนต์ผมขายถิ่มในทวนนี่ดิ ไปตรวจเอาบ่บ่ท้องผมก็บ่ให้เสียเงินจักบาท
อืมท้องพร้อมนะคะ
บ่ท้องเอาขึ้นมาเลยงัวบ่ต้องเอาเงินกัน
เออ บ่ต้องเอาคืนมาเลยค่ะนะพอแล้ว
เออ
พ่อเปิดไว้เท่าใดพุ่นนี่ค่ะ
เงินก็ยังจักแล้วหกหมื่นเอ็ดเดี๋ยวเงินอยู่นี่
หก บาทหกหมื่นเอ็ด
ซ่องไหนเนาะนี่เนาะ
ค่ะ สาวบ้านขาม Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อหกสิบเอ็ดทองแม่นบ่
ท้องครับ
ทองนี้ยังไว้พ่อ
ให้ล่วงเอาครับสามหนึ่งครับ
โอ้ทอง เค เอฟ สามหนึ่ง
แมน
อ่าประกันทองพ่อแม่นบ่พ่อมีใบมีหลอดครบบ่
ไปล่วงเอานี่
โอ้ไปล่วงอ่ะ
ขัดผู้ถือซื้อ
โอ้ผู้ที่ซื้อนี่ไปไปเนี่ยคันบ่ชัวร์ไปตรวจเอาโลด
ครับขัดขันบ่ลุบ่ท้องบ่ต้องเอาเงินกัน
เออคันบ่ทองบ่ต้องจ่ายเงินพอแล้วว่า
เพราะว่าผมสิคาดหาหมออยู่บ้านมันยาก
หนึ่งตคหกห้านะคะ อ่ากำหนดคลอดสิบห้ากรกฎาคมหกหกค่ะ มีใบมีหลอดครบนะคะทอง เค เอฟ สามหนึ่งไว้ค่ะ อืม พ่อบอกว่าไปคันซื้อเนี่ยหกสิบเอ็ดเดี๋ยวนี้คือไปตรวจเอาเลยแม่นบ่พ่อ
แมน
คันบ่ทองบ่ต้องเอาไป
บ่ท้องก็บ่ให้บ่ได้เสียเงินกัน
เออบ่ได้จ่ายเงินกัน บ่เว้าหลายยายห้างเพราะว่า บ่หมองมาสิได้กันโลด
ว่ากระได
ค่ะ งามเลยค่ะ
ผมลงให้กู้ตาบางหัน
เบิ่ง อ้วนอึดจุดโลด
ก็ได้เจ็ดพันมันขายบ่ได้
อืม
ขายมันครับ ขายหา
พ่อฝากเบอร์โทรหนะคะ
แมน
พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้าค่ะมีคนสนอกสนใจ
นอนที่ละปวดขา
อาด หัว งามแห้งเด้อตัวนี้โค้งสร้างดี เครื่องดำกกหางเบิ้งพ่วงหางเด้อ พ่วงหางลามเงาลามค่ะเบิ้งกกหางบัดเนี่ย นึกว่ามันหมูหน่อย
นี่ครับ ตาหน่อย
เนี่ยค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสี่ ห้าสองหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งแปด อ่าตาหน่อยโนนไทยค่ะเปรสโนสนใจโทรหาตาหน่อยโนนไทยได้นะคะ
นนไทย แต่ว่า มันสิได้ขายอยู่ดอกบ่ต้องมาดอก
สิได้ขายเดี๋ยวนี้แหละเพราะว่าบ่ต้องโทรมาดอกมีคนมาเบิ่งหลายแล้วเพองัวเรางามอีหลีคือจังหมูนี่ล่ะ <laughs> โอ้ย พ่อขอบคุณหลายๆนะจ้าพ่อขอบคุณหลายๆนะค่ะ งามแห้งนะคะงวดตัวนี้คือหมูหน่อยนี่ล่ะมาเบิ่งพองวดพอดารากันนะคะพ่อสวัสดีค่ะ พ่อเอามาตัวใดแน่มูนี่
เดี๋ยวมาตัวนี้แหละแม่ลูกนี่
นี่เท่าใดนี่แม่พ่อ
หกมันหา
หกสิบห้าลูกจักเดือนแล้วเนาะนะ
ลูกเก้ามือ
ลูกเก่ามือโอ้ยโอ้เบิ่งในน้ำนี่เพิ่นยังออกอยู่
บ่บ่บ่มีตำหนิดอกลูกงาม
นี่ค่ะพ่วงหาง
ลูกแม่ลูก
พ่วงหางงามลูกที่เท่าใดเพิ่นแล้วเนาะพ่อนี่
ฮะ
ลูกที่เท่าใดแล้ว
ลูกแรกครับ
งัวลูกแรกนะคะอืมเบิ่งลูกเจ็ดมือนะคะนี่ เบิ่งลูกได้เจ็ดมือนอนเป็นตาหักแข้งเด้อ
งาม
อืม นั่นลูกก็งามลูกสาวแม่นบ่พ่อ ลูกสาว ลูกกระแดงทรงลูกแดงแม่แดงลูกแดง ค่ะ อืมพ่อ
แม่สาวอะพูด
พ่อนี่บอดตัวหนึ่ง ตัวไหนค่ะ เอาเป็นตัวนี้ ตัวนี้บ่ะ
แม่นี่หาที่
ตัวนี้เท่าไดค่ะ
หามันเจ็ด
โอ้เบิ่งขึ้น
ตัวหนูดีครับ
จัก
แปดเดือนกว่าครับแปดเดือนกว่า
<laughs> ตู ตูหยูดีค่ะเดี๋ยวหนูไปทายฟังมันบ่หย่อนแสง
เออหามันเจ็ดตัวนี้
หามื่นเจ็ดตัวนี้ตูหยู เนื้อหนังหนาดีค่ะค่ะ
เป็นตะเลี่ยง
ฟาด ตูหยูอีหลีว่ะ
นะครับตัว
ตาหัก
หัวฝันดี
โอ้เบิงเบิงค่ะเบิงเครื่อง ถ่ายใหญ่ถ่ายงามกกหางงามค่ะ
ไง
เบิงตูหยูคือหมูหน่อยอีหลี
ดูหนูดีถ้ามันถ้ามันใส่เมา เขาห้องเจ็ดหมื่นห้าคน
เออค่ะอ่ากันเปลี่ยนเมาไหมเนาะเปลี่ยนเมาเปลี่ยนเข้าไหม
เออเป็นเมาเออเขาห้องเจ็ดห้าคน แปดห้าเขาห้อง
แมนค่ะอ๋อ
อันนี้ขายแค่ห้าหมื่นเจ็ด
หาหมื่นเจ็ดโอ้งัว งัวจากเดือนกับมาพอมั้งค่ะ
แปดเดือน
งัวแปดเดือนเนาะค่ะสูงอยู่ประมาณเท่าใดเนาะพอนี่
สูงประมาณ สิบร้อยห้าสิบนี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกซะ
ร้อยสี่ห้าบวกห้านี่ละ
เออร้อยสี่สิบห้า
ละไต้หาน้อยๆแม่อยู่
ค่ะเนาะ งามอยู่ค่ะ
ตัวสูงร้อยเจ็ดสิบนี่
ค่ะ พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สามค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
สามสองสี่
สามสองสี่ค่ะ
โทรมาเลย
พ่อดาราสุวรรณภูมิค่ะผู้ใดสนุกสนใจโทรมาเลยนะคะ
เออ มีรถรับส่งพร้อม
มีรถรับส่งส่งจากกิโลพ่อ
ส่งร้อยโลฟรี
โอ้ส่งลอยโลฟรีเกินนั่นก็จังคอยว่ากันเรื่องค่าน้ำมูกน้ำมันกันค่ะโอ้นี่ค่ะ
ไปเจอจังค่าใครค่าน้ำมันไหม เออนี่เป็นหัก
ห้าสิบเจ็ดเป็นตากตัวหยูคือพอแล้ววะ
เออ
ตัวหยูอยู่เบื้องเล็บใหญ่แข้งขาใหญ่ยืนงามเนาะ
เออเสมอดี ร่วมกับงามมามีตี
ประกันตำหนิประกันประกันทกประกันถอง
ที่จะปากว่าเป็นลูก
นมฟรีโอ้เพิ่นเพิ่นเทียกให้เบิ้งซื่อๆนมซื่อๆต้องหันเพิ่นก็ตื่น
น้องที่อัน ขาก็งามเล็บก็งาม
แข้งขางามยืนงาม
ที่ตะ ที่ตะบ่เซเมา ไงวะ
อืมอันอันเอสเอสเอสเซอรี่แล้วอันเขาเอิ้น
แต่ไม่ใช่
prop บ่ prop แล้วน้อย
ปากกันไง
ปากใหญ่
โคนหางามสูง
โคนหางงามแม่นค่ะหนูเห็นอยู่วังหันโคนหางงามหน้าก็งาม
เออเบิ้งมันกล่องอยู่ลูกเงาสลิงแค่น้อยน้อย
เออ ค่ะงาม
มันอยากถือแดดแน่มันเหลี่ยม
ค่ะก็งามค่ะงามนี่แหละนี่กันฟังนี่สินี่ค่ะสี
เออมันถือแดดสินี่นี่
สีสวยค่ะ
มันเลยเบิ้งเขาอยากเป็นบัดพาด
สีสวยค่ะ สีสวย อ่า ในกล่องซ้ำนี่แต่ว่าตัวจริงแล้วงามค่ะ
โอ้ยงามบ่มีตำหนิดอกตีบ่ได้
ตู้หยู บ่มีตำหนิจักอย่างบ่มีหม่องตีเนาะพ่อเนาะ
ตีบ่ได้
พ่อขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้งัวไผ่งัวพี่บ่
ครับผม
โอ้ยเปิดไว้เท่าใดลืมถามตัววังหันนี่
ตัวนี้หาสิบหาครับ
โอ้หาสิบหาจักเดือนเหรอพี่
ประมาณขวบเลยครับ
หนึ่งขวบ อืมหาสิบหานะคะตัวนี้ คืองามค่ะ ลูกสาวยังนี่พี่
เก็บบอลครับ
ลูกเจมบอล โอ้ยเบิ้ง โบดนะคะลูกเจมบอลมีแฟนซีอยู่ข้อค่ะ สูงอยู่ประมาณเท่าใดเนาะพี่นี่
ประมาณร้อยสี่สิบลบเนี่ยครับสามสิบห้าสี่สิบครับ
โอ้ร้อยสามสิบห้าสี่สิบค่ะ ตัวนี้
ไอ้ปากไง
เบิ้ง งามค่ะ สีดีสีสีสีเป็นปะขามเค็มๆเนาะ
หกสิบห้านี่
ใช่นะคะ เครื่องดำค่ะถ่ายงามค่ะ เบอร์โทรไม่จากหลอบเนี่ยพี่
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสองค่ะ
สี่สามสี่
สี่สามสี่ค่ะ
หาหนึ่งเก้าสองครับผม
หาหนึ่งเก้าสองค่ะพี่
ครับผม พัดครับ
พี่ทัศน์นะคะ
ครับผม
ส่ง
ผมพี่สานครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะคะหาสิบหาราคานี่ต่อรองได้แม่นบ่พี่
เอาหนาวแง่บ่เห็นหน้าเพิ่นนี่ผมจักเจ้าของช่องเด้ ไปล้มช่องหูจักช่องกัน
<laughs> อ่าส่งส่งส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคานี่ราคาต่อรองได้แม่นบ่พี่
ครับผม ครับผมได้นิดน้อยครับผม
ได้นิดน้อยเพราะว่าได้เปิดเวลาว่าได้เปิดไปสูงเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับความทรงครับผม
พร้อมสมแล้วน้อง
ความทรงครับ
โอ้พร้อมสม โอ้ยนี่หูหนูบ่ดีได้ต้องขอโทษขออภัยได้ค่ะหนูเว้ายังผิดไป <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
หุยน้ำหนาวเนาะ
<laughs> โอ้นี่ตัวนี้ก็งาม ค่ะ
ครับ
อืมเอามา ตัวนี้ของพ่อบุญ สูงอยู่ประมาณร้อย ห้าสิบห้าบวกค่ะ
ครับร้อยห้าสิบห้า
เนี่ยค่ะ เครื่องดำนะคะ สีงามค่ะ อืม โอ้โอ้โอ้ซ่อนกันเหรอ
เดี๋ยวไปใช้ทำดีๆก็นะ
อืมนี่ค่ะ งามค่ะ <laughs> หกสิบเก้าค่ะตัวนี้
ครับวัวสาวครับหัวเขียวหัวตะโดน
หัวสาว แขวบ่หันลน
ตะโดนนะครับ
โอ้แขวล้นแล้ว
ครับเขียวหัวตะโดน
หัวแขวหัวตะลน
ครับผม
ค่ะ
หัวตะทับเจ็ดมือว่ายังไง
โอ้ <laughs> ทับเราพร้อมนะ แต่ว่าทับเจ็ดมือเลยพระท่านได้ประกันทองค่ะ
ครับเออบ่ได้ตัวบ่ได้หยังพร้อม
เออค่ะ ทับอีหยังไว้พ่อ
เจ็ดมือไปแท้บาดแท้พร้อมฮะ
ทับอีหยังไว้
ครับบักหยังบ่ครับนี่ผมก็จื้อบ่ได้เพราะว่าผมให้มาเพิ่นให้มาใหม่ๆอยู่
โอ้ทับเจ็ดมือนะจ๊ะ
เออนั่นล่ะขันตัวกันก็คือว่าทับเย็นตัวเอาไว้ตัวมาตัวกับบ่หม้ดดอกแต่ว่าอันนี้บ่ได้ตัว
โอ ขันตัวก็คือขันตัวก็คือบอกว่าทับเนี่ยก็ได้พอแล้วบ่ได้ตัวแล้วบอกว่าทับเจ็ดมือ
ครับผม
บอกความซื้อใส่กันเลยเนาะค่ะ
เออบอกผมซื้อกันเออเขียวล้วนแล้วเพิ่นได้ทับบ่ยังไง
โอ้
ครับที่ไว้หนึ่งหกศูนย์
โอ้ ทับพี่ซีไว้หนึ่งหกศูนย์ไว้นะคะ
ครับผม
ใบหลอดครบนะคะ
ไปหลอดโคกครับ
เนี่ยค่ะพึ่งทับวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะ
ไปที่มาตรฐาน
อ่า กำหนดคลอดเจ็ดกรกฎานะคะ ค่ะมีใบมีหลอดนะคะ พึ่งทับ
เออบ่เออบ่ได้ตัว
ได้ ก็เลยบ่ได้ประกันนี่คือคือว่า
ตัวผมก็ผมก็สิว่าเดือนหนึ่งเดือนกว่า มันบ่อึดไหวหรอกคันสิใบตัวนั่นแต่ว่าอันนี้เอาไว้แท้ของแท้ใส่กันโลดครับ
ค่ะบอกความสื่อใส่กันเลยพ่อเอามาจากตรงมาตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวครับ
ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสามค่ะ
สามหกเก้า
สามหกเก้าค่ะ
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามพ่อบุญอาสามาศค่ะเจ้าเก้าเจ้าเดิมค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะ
ขายแต่ของแท้ครับของปลอมไม่ขาย
ขายตะของแท้ของปลอมบ่ขาย
ครับราคาต่อรองกันได้ครับ
ราคานี่ต่อรองกันได้ค่ะ
ครับผม
โอ้
อืม
พ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
อ๋อ พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะเปิดไว้เท่าไดคะนี่ สองหมื่นเจ็ด ว่าสาวจักปีหรอคะ จักเดือนเหรอ งัวสาวได้ขวบเนาะค่ะ อืม สาวหนึ่งขวบค่ะ กระดานหลังตรงๆเลย บามันแมันบ่พี่นี่
อันนี้เล่
เล่บ่
เล่ติดเล่
อ๋อบอ่าอ๋อผสมเล่ไว้ดิดเล่นะคะ โอ้นี่ค่ะ สองหมื่นเจ็ด ค่ะ พี่ฝากเบอร์โทรแน่จ้ะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าค่ะ
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์ค่ะ
สามเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าแปด
สามเจ็ดเก้าแปดค่ะ พี่ยังเนาะจ้า
หวานนะค่ะ
คะ
หวานป่า
พี่หลาน
หวาน
พี่หวานงัวอยู่ใสเนาะค่ะ
คือจัดตุค่ะ
อ๋องัวอยู่จตุร้อยเอ็ดราคานี่ราคาต่อรองได้บ่คะ อ๋อราคานี่ราคาต่อรองได้นะคะ พี่ส่งบ่ค่ะนี่ ราคานี่
จะจะให้ส่งก็ต้อง ก็ต้อง
คุย
ต้องคุยกัน
อ๋อ ถ้าจะส่งก็ต้องคุยกันอีกเทื่อนึงเนาะจ้าเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ไปต่อค่ะ ค่ะเปิดไปเท่าใดเนาะจ้านี่
ครับ เปิดไว้อัน ฝ่ายมันหมื่นห้าพัน แสน
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันแม่ลูกเหรอคะ
ครับ
โอ้ยลูกสาวยังนั่นค่ะ คืองามแท้ ลูกลูกสาวอีหยังเนาะค่ะ
พันว่าได้ถามเขา
โอ้ไม่ได้ถามเขามาเนาะ
ครับ
โอ้งัวขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อย
ครับ
แต่ลูกสาวก็น่าจะผสมพอดีไว้อยู่ดอกเนาะค่ะนี่ เพราะว่างามอยู่ เบิ่งพ่วงหางเลยค่ะ
เล็บงาม สีดี
ค่ะสีดีค่ะ เล็บงามค่ะ เนื้อหนังก็ดีอยู่แต่ว่าเพิ่นขาดหนังเลี้ยง
แม่ก็ใหญ่เนื้อหนังก็ดีขาดน้ำเลี้ยงคือว่า
ค่ะ
คันกินอาหารกัดคัดเซ็ตให้เขาดีๆก็สิเลี้ยง
ค่ะแมนค่ะกสิเหลี่ยมกสิงามเนาะอาจจะเป็นงัวที่ งัวตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบห้าบวกค่ะ ลูกสาวเพิ่นจักเดือนเดยวเนาะพอนี่ โอ้ย
มันสิบ่
แปดเก้าเดือนหรอบ่
โอ้แปดเก้าเดือนแล้วค่ะ พ่อฝากเบอร์โทรหน่อยจ้า
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกค่ะ
สองสามสี่
สองสามสี่ค่ะ
ห้าหนึ่งเก้าศูนย์
ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ค่ะพ่อยังเนาะจ้า
พอวิ
พอวิ่งว่าอยู่ งัวงัวอยู่ไสก่อนค่ะ
อยู่กาสิน
อ๋องัวอยู่กาสินนะคะอ่าพ่อราคานี่ต่อรองได้บ่
ครับได้ได้
อ่าต่อรองได้เนาะส่งบ่พ่อนี่บริการส่งบ่
มันก็ กันส่งกันมันก็ถึงราคากันกับจังว่ากันไหม้
โอ กัน
เออต่อกันซะเกิน
ส่งก็คือเว้ากันเรียงราคากันเนาะค่ะ
ครับ
การการส่งการหาจังค่อยนี่นะคะโทรมาถามพ่อแล้วเบิ่งก่อน ค่ะ เครื่องแล้วเครื่องแล้วเหลืองนะคะ อืม ทางงาม งามค่ะ โอ้ยมันย้อนแสงค่ะมันย้อนแสงนะคะในกล่องอาจจะบ่งามแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเพิ่นงามนะคะพอขอบคุณหลายๆจ้า เข้าโบสตัวนึง เห็นเข้าขาวโบสตัวนึงนี่ต้องลูกแดงแดงดีค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ อย่าซนฉันนะ งัวไผ่บุนี่ค่ะ เห็นงัวอยู่ว่าเห็นเจ้าของ เขาพากันจ่องยังกัน คนกู้คนกู้หุ่มเลยสวัสดีค่ะ พี่บ่าวชัยศรีสะเกษค่ะ
ช่องไหนเนาะพี่ ช่องไหนเนาะครับนี่
สาวบ้านขามค่ะ
อ๋อสาวบ้านขามก็ใส่ใส่ชุดจำบ่ได้ทักกันอยู่เรื่อยได้แต่ว่าเปลี่ยนชุดใหม่ใส่หมวกมาเลยจำบ่ได้เอาฝากสาวบ้านขามไว้นำพี่น้อง
ค่ะ
ช่องเพิ่นนี่คุณภาพคือกันนะครับ
ค่ะ
อ่าบ่แม่นแต่สาวบ้านขามอย่างเดียวฝากช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ Channel ไว้นำนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะพี่บ่าวชัยศรีสะเกษนะคะพี่เพิ่นมาค่ะ
เอาคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อไทยให้เบิ่งหลายพอสมควรแล้วล่ะนะครับคลิปแรกนี่ก็ฝากพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์
ค่ะ ค่ะ
แจ้งเตือน
อ่าสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ได้เห็นง่วงงามๆหลายพอสมควรแล้วนะคะอ่าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ